วันนี้ฉันพกยามาด้วยเลย พกยามาเพื่อ ฮะ ยาแตก ไอ้แอ๊ก แล้วฉันก็พกอะไรมาก็ไม่รู้ มันคือตู้เย็น มันเป็นตู้ใส่ยา ยาเยอะๆ เลย เฮ้ย เฮ้ย เออ โอเค ปิดให้เรียบร้อย นี่ เอามาดูทุกวัน โอ้ย เอามาดูทุกวันเลย เก็บไว้ วัน และฉันรับหน้าที่เป็นนักก่อสร้าง ที่คอยแบกเหล็กทุกวัน แล้วเหล็กก็กระจายทุกวัน แล้วแบกอิฐทุกวัน แล้วอิฐก็แตกทุกวัน ฉันเป็นนักก่อสร้างโง่ๆ โง่ๆ ที่ทำของเล็กๆ <coughs> แล้ววันนี้เราจะทำเครื่องมอเตอร์อะไรก็ไม่รู้ อันดับแรก อันดับแรก แข็งมัน อันดับที่สอง เชื่อมสายไฟ อันดับที่สาม ทุบ ทุบทุกวันเนี่ยแหละครับพี่น้อง อันดับที่สี่ เปิด เอ้า โต๊ะพัง โอเค ทำโต๊ะใหม่เรียบร้อย อันดับที่ 5 เปิดพัดลม ไม่ต้องห่วงครับ ผมเป็นอมตะ โอ้ เป่าปุ๊บแล้วก็ แล้วมันก็เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ ว้าว วู้ฮู้ เราสร้างมันได้แล้ว วู้ฮู้ โอ้เย่